ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงอยู่แล้วก็ คุณอาจจะต้องฟังเรื่องราวของคู่รักคู่นี้ที่ทั้งสองคนเชื่อว่าตนเองถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปในคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน ถึงเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องราวแปลกๆนี้เกิดขึ้นกับบาร์นีย์และเบ็ตตี้ฮิลคู่รักชาวอเมริกันจากพอร์ตสมัธ นิวแฮมป์เชียร์ หลังจากที่ทั้งคู่ใช้เวลาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ไปเที่ยวพักผ่อนที่น้ำตกไนแองการา โดยในขณะที่กำลังขับรถผ่านถนนที่เงียบสงัดในตอนกลางคืน ทั้งคู่ได้สังเกตเห็นวัตถุประหลาดกำลังบินอยู่เหนือดวงจันทร์ ทั้งคู่ยังขับรถต่อไป แต่ปรากฏว่าวัตถุดังกล่าวที่อยู่บนท้องฟ้าได้บินตามพวกเขามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมันมาหยุดอยู่บนถนนที่หน้ารถของพวกเขา บาร์นี่ตัดสินใจออกมานอกรถและหยิบกล้องส่องทางไกลออกมาส่องดู เขาสังเกตเห็นร่างคล้ายมนุษย์จำนวน แปดถึงสิบเอ็ด ร่าง ปรากฏอยู่บริเวณหน้าต่างของยานลำนั้น ในช่วงเวลานั้นเอง บาร์นี่ได้ยินเสียงบางอย่างในหัวที่บอกให้เขาอยู่กับที่ แต่บาร์นี่วิ่งกลับไปที่รถ พร้อมกับกรีดร้องอย่างเสียสติ เพียงแค่นาทีต่อมา รถของทั้งคู่ก็เริ่มสั่นสะเทือน สติของพวกเขาเหมือนอยู่ในภวังค์ก่อนที่พวกเขาจะรู้สึกตัวอีกทีในเช้าวันรุ่งขึ้นว่า พวกเขาอยู่ห่างจากจุดที่พบ ยู เอฟ โอ ไปไกลถึง สามสิบห้า ไมล์ สิบ วันต่อมา หลังจากเหตุการณ์ประหลาดนั่นเอง เบ็ตตี้ก็เริ่มฝันร้าย ภาพในฝันนั้นเหมือนจริงมากๆ เธอพบกับมนุษย์ต่างดาวที่กำลังจะทดสอบอะไรบางอย่างกับตัวเธอและบาร์นี่ พวกเขาต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์กับพวกเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ด็อกเตอร์เบนจามิน ไซมอน ถูกทั้งคู่ขอร้องให้สะกดจิตพวกเขาเกี่ยวกับความทรงจำที่เกิดขึ้นในคืนวันเกิดเหตุ โดยรายละเอียดในระหว่างสะกดจิต ทั้งคู่ถูกพาตัวเข้าไปในยาน โดยมีมนุษย์ต่างดาวตนหนึ่ง แสดงให้เบ็ตตี้เห็นถึงแผนที่ดวงดาวที่บอกตำแหน่งบ้านเกิดของพวกเขา ซึ่งเบ็ตตี้ได้วาดแผนที่ที่มีรายละเอียดที่น่าทึ่งออกมาในระหว่างสะกดจิตอีกด้วย ซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นระบบดวงดาวที่ยังไม่ถูกค้นพบมาก่อนในขณะนั้น สิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือ อีกหนึ่งทศวรรษต่อมา ระบบดวงดาวที่เบ็ตตี้วาดเอาไว้ ถูกค้นพบว่ามีอยู่จริง และนี่ก็คือเรื่องราวที่มนุษย์ที่ถูกลักพาตัวโดยมนุษย์ต่างดาวที่น่าเชื่อถือมากที่สุดเคสหนึ่ง แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวของบาร์นี่และเบ็ตตี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ บัดดี้ลู ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม รับฟัง สำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน บัดดี้ลู กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ